สวัสดีครับนักเรียนพบกับ ครูวิบูลย์ โสมมณีในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของ การรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรม สังคมในศตวรรษที่ 21 ที่สื่อสาธารณะมีหลายช่องทาง สื่ออินเทอร์เน็ตทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย และสามารถดาวน์โหลดข้อมูลภาพอื่นๆ ที่ต้องการได้อย่างค่อนข้างเสรี รวมทั้ง ช่องทางให้ความรู้เรื่องเพศ ที่ให้มุมมองหรือชี้แนะเกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศ ทั้งที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม วัยรุ่นไทยจึงควรมีทักษะชีวิตและ ใช้ทักษะในการเรียนรู้อย่างชาญฉลาดในสังคมพหุวัฒนธรรมดังนี้ การใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดในสังคมพหุวัฒนธรรม อันแรกเลย ตระหนักในความเป็นพลเมืองของโลก อันที่สอง พัฒนาทักษะความรู้เท่าทันสื่อ อันที่สาม เคารพตนเอง เคารพผู้อื่น และเคารพความหลากหลาย ตระหนักในความเป็นพลเมืองโลก ปัจจุบันสังคมไทยได้เข้าสู่สังคม เป็นโลกาภิวัตน์ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรม รวมทั้งค่านิยมทางเพศ ส่งผลกระทบ ต่อทุกส่วนของโลก ความเป็นชุมชนหรือพลเมือง ไม่ได้จำกัดอยู่เพียง ในเขตแดนระหว่างประเทศอีกต่อไป แต่ถูกเชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยี ข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย ดังนั้น ในขณะที่เราเปิดรับวัฒนธรรมต่างๆ จากสื่อข้ามชาติ และปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เราควรตรวจสอบและทบทวนว่าค่านิยมทางเพศต่างๆ ที่เราเรียนรู้จากวัฒนธรรมต่างๆ นั้น มีประโยชน์ โทษ และส่งผลต่อเราในระยะสั้นและระยะยาวอย่างไร 2. พัฒนาทักษะการรู้เท่าทันสื่อ ในยุคที่เทคโนโลยีมีข้อมูลข่าวสาร มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในปัจจุบันวัยรุ่นในสังคมพหุวัฒนธรรม ควรมีทักษะในการเข้าถึงสื่อที่หลากหลาย และมีคุณภาพ ขณะเดียวกันวัยรุ่นควรมี ความสามารถในการเข้าใจตีความประเมิน และตัดสินใจเลือกเนื้อหาสื่อในรูปแบบที่หลากหลาย ด้วยความตระหนักถึงผลกระทบของสื่อโดยไม่ถูกครอบงำจากสื่อและสามารถ ส่งเสริม สร้างเสริมพลังอำนาจของตนเองเพื่อให้สามารถ ใช้สื่ออย่างเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ และดำรงชีวิตต่อตนเอง ครอบครัวชุมชน สังคม ประเทศ และโลกของเรา 3. เคารพตนเอง เคารพผู้อื่น และเคารพความหลากหลาย วัยรุ่นในสังคมพหุวัฒนธรรม ควรให้คุณค่าและความภูมิใจในลักษณะทางกายภาพ ชาติพันธุ์ รวมทั้งตัวตนทางเพศของตน ให้ความสำคัญกับการป้องกันสิทธิในเนื้อตัว ร่างกายของตนให้เป็น อิสระจากสถานะทางสังคมและการใช้ความรุนแรง ในขณะเดียวกัน ก็ควรให้ความเคารพผู้อื่นและเคารพความหลากหลายของบุคคลอื่นๆในสังคม เช่นเดียวกับการที่เรามีความภาคภูมิใจ และเคารพตนเอง ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญในการปฏิบัติตนด้านบวกต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว ปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและไม่สามารถปฏิเสธได้ในสังคมไทยคือ การเข้าถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรม ผ่านการบริโภควัฒนธรรม สมัยนิยม และสื่อข้ามชาติทั้งจากโลกตะวันตก หรือโลกตะวันออก เช่น เกาหลี ญี่ปุ่น ซึ่งได้กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของวัยรุ่นไทย และความเป็นพหุวัฒนธรรมของสังคมไทย วัฒนธรรมได้เปิดรับการเรียนรู้และเรียนรู้ ของวัยรุ่นไปสู่ โลกในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย เครื่องแต่งกาย เพลง ภาพยนตร์ เกมออนไลน์ โซเชียลมีเดีย อาหาร หรือรูปแบบในการใช้ชีวิตที่หลากหลาย วัยรุ่นจึงควรทำความเข้าใจ และสร้างภูมิคุ้มกัน ให้แก่ตนเอง เพื่อสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างชาญฉลาด และสามารถพัฒนาตัวตน ทางเพศได้อย่างราบรื่นในอนาคต สำหรับวันนี้ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ